อย่างที่บอกครับผมอยากสนับสนุนวงการกีฬาประเทศไทยแล้ว Football กับมวยก็เป็น เรียกว่ากีฬา ที่เป็นชั้นนำของวงการกีฬาประเทศไทย Thaileague สามเหรอครับไม่รู้พูดได้หรือเปล่าพูดได้ไหมครับ น่า นะ อ่าเขาถามงบประมาณนะ ก็ก็ ละมานะ ยี่สิบแปดล้าน ครับ อ่า คิดว่าน่าจะไปต่อเรื่อยๆถ้าเราไม่โดนปิดซะก่อน นะเพราะเดี๋ยววันที่เก้านี้ผมต้องไปขึ้นศาลคดีที่โดน ดี อี เขาร้องปิดเว็บ ถ้าเราไม่โดนซึ่ง ก็ไม่น่าจะโดน เราก็ยังสนับสนุนไปเรื่อยๆนะ อ่าห้าแสนบาทเนี่ยเป็นเงินสนับสนุนสมาคมทั้งมวยและ Football ครับเพื่อ มันต่างหากจากตัวที่เป็นสปอนเซอร์ครับคือสนับสนุนในฐานะผู้สนับสนุนแยกต่างหากเพื่อให้สมาคมมี มีพลังเพิ่มขึ้นในการดำเนินงานครับผม
อย่างงานเปิดตัวค่ะ วันนี้จะมีการเปิดตัวครั้งแรก งานในวงการกีฬา
ยังไม่ได้คิดครับแต่น่าสนใจ น่าจะมีฮะขอบคุณนะที่ที่ส่งไอเดียมาครับ เปิดตัวเพจกูว่าแล้วมันต้องยิงครับ ครับผม อ่าเป็นเพจที่ทำมาตั้งแต่ปีห้าสี่แล้วก็เคยประสบความสำเร็จแล้วก็โดนปิดไปเพราะเรื่อง ลิขสิทธิ์ซึ่งตอนนี้เราจะเปิดกลับมาอีกครั้งโดยมีการซื้อลิขสิทธิ์อย่างถูกต้องครับ เพราะฉะนั้นเราสามารถ อัดงบประมาณลงไปเพื่อให้ทำมันทำให้มันดียิ่งขึ้นได้แบบไม่จำกัดครับ
อย่างตอนนี้ค่ะทางสามค่ะก็เข้าช่องทางในออนไลน์แล้ว
ครับ
ตอนนี้กำลังเข้าสู่วงการกีฬาด้วย
ครับ
มีแนวทางจะไปวงการไหนไหมคะ
อ่าตอนนี้คงคงมองแค่สองวงการนี้ไปก่อนครับแต่จริงๆแล้วสุดท้ายแล้วผมก็อยากจะทำ เรื่องเกี่ยวกับการศึกษา การที่เข้ามาสนับสนุน Football เนี่ยก็คือการปูพื้นฐานในไปการศึกษาเมื่อเราสนับสนุนเด็กในเรื่องกีฬาแล้วสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องดูแลเขาคือเรื่องการศึกษามันสามารถไปด้วยคู่ด้วยกันได้
ต่อยอดเข้าไป
ใช่ครับใช่
แปลว่าพี่น็อตมี passion ในการสนับสนุนบอล Thaileague มากมันมาจากการติดตามของคนล้วนๆเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับอยากให้เด็กมีโอกาส คือ อย่างผมเนี่ยมันแก่แล้วมันพัฒนาประเทศได้ไม่เยอะหรอกอาจจะทำไม่ได้เลยด้วยซ้ำแต่คนที่จะทำได้คือเด็ก โตขึ้นมาใหม่ ถ้าเราให้การศึกษาที่ดีกับเขาให้เขาไม่กลัวปัญหากล้าต่อสู้กับปัญหาผมว่าประเทศไทยไปได้ด้วยเด็กรุ่นใหม่
พี่น็อตบอกว่ามีไปขึ้นกับปีสามมีโอกาส ในปีสองปีไป Thaileague เรามีโปรเจกต์
เป้าหมายของผมคือแชมป์ Thaileague ครับ เราไปแน่นอนครับ
ครับ มองการสนับสนุนฟุตบอลไทยคราวนี้คิดว่ากองสลากจะได้อะไรกลับมาครับผม
คิดว่าจะได้อะไรกลับมาเหรอครับไม่ได้หวังครับ ไม่ได้หวังว่าจะได้อะไรกลับมาคิดว่าน่าจะขาดทุนยาวๆเลยครับเดี๋ยวทำทีมอีกอะไรอีก นะฮะสิ่งที่อยากจะได้ก็คืออยากจะได้ นักกีฬา เพิ่มขึ้นอยากจะได้คนดูกีฬาในประเทศไทยเพิ่มขึ้นอยากให้บอลไทยกลับมาในยุคเฟื่องฟูที่ แต่ละทีมเหมารถไปดูฟุตบอลเต็มสนามเกือบทุกครั้งที่ผมเคยทำไฮไลท์ครับ ครับ
ว่ากองสลากในแนวทางจะทำทีมฟุตบอลในอนาคต
มีครับและทำแน่นอนครับ ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากครับ